มากันต่อค่ะ จะบอกว่าเกิดมาเพิ่งเคยเห็นต้นมะไฟครั้งแรก แอร์ปอไม่เคยเห็นเลย แล้วพอมาเมืองฝางนะคะ เราเจอสิ่งเหล่านี้ ว้าว อุดมสมบูรณ์ไปด้วยผักผลไม้เลยอะ
นี่คือหน้าตาของลูกมะไฟในวันนี้นะคะ ที่แอร์ปอได้เห็นนะ แอร์ปอจะบอกว่าแอร์ปอเห็นแล้วตื่นเต้นมากเลยค่ะทุกคน
คนคะ พอดีว่าลุงใจดี แอร์ปอขอให้ลุงเก็บมะไฟให้นะคะ เพราะว่าเจ้าของบ้านไม่อยู่ก็เลยลุงบอกว่าเก็บได้เลย ได้ก่อเจ้า มาเติง มาเติง มาเติงนะ
แอร์ปอวานให้ลุงช่วยเก็บให้นะคะ เพราะปอไม่กล้าเก็บค่ะ เพราะปอไม่รู้จักเจ้าของบ้านนะคะ แต่ว่าลุงรู้จักเจ้าของบ้าน ลุงบอกว่าเก็บได้ ปอก็เลยวอนลุงหน่อยนะคะ
เจ้า โอ้โห ได้มาแล้ว โอ้ ขอบคุณเจ้า <laughs> ปอก็ได้กินแล้วนี่ มากินกันเถอะ หน้าตาน่าทานมากเลย อร่อย เป็นมะไฟหวานๆ เปรี้ยวๆ นะคะ อ๋อ จากต๊อกแต๊กมะไฟนะคะ เราก็เดินชมบรรยากาศต่อนะคะ ยังไม่ไปไหน อุ้ย มาเห็นนี่ โอ้ คุณป้าเขากำลังเก็บลิ้นจี่เลยค่ะทุกคน
ค่ะ
เจ้า ขอถ่ายหน่อยได้นะเจ้า เจ้า เจ้า ขอบคุณเจ้า โอ้ ทุกคนคะ นี่คือลิ้นจี่ ลิ้นจี่นี่พันธุ์หยังเจ้า
พันธุ์จักรพรรดิ
โอ้ จักรพรรดิเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ <laughs> มาถึงก็ขอชิมก่อนเลยนะคะ นี่ ลิ้นจี่นี่กี่เดือนถึงเก็บได้อะเจ้า
หลายเดือนอยู่
หลายเดือนอยู่
5 เดือน
นี่ทุกคนคะ ลิ้นจี่พันธุ์จักรพรรดินะคะ ว้า ลูกนี้ หวาน จี่เขาก็จะคัดมาเป็นเบอร์ 1 เบอร์ 2 นะคะ อันนี้เบอร์หยังเจ้า อันนี้เบอร์ 1
เบอร์ 2
อ๋อ อันนี้เบอร์ 2 เบอร์ 2 จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเบอร์ 1 นี่จะใหญ่ จะใหญ่ อ๋อ จะใหญ่เลย อันนี้เบอร์ 3
เบอร์ 3
นี่ เดาถูก เขาก็จะเอาใบไม้นะคะ ออกนะ แล้วก็ให้เหลือแค่นี้ค่ะ
นี่เลยค่ะ แบ่งเป็นไซส์ของลิ้นจี่นะคะ แล้วก็เอาใบออก
นี่กันค่ะ ตรงนี้ก็คือกำลังเก็บลิ้นจี่จากต้นเลยนะคะ โอ้ อันนี้ต้องตัดกิ่งมันเลยเหรอคะเจ้า ถ้าเก็บลิ้นจี่
มันขึ้นยาก
อ๋อ มัน
จะได้ล้มกิ่งมันก็
มันขึ้นยาก กิ่งมันสูงครับ
กิ่งมันสูง นี่ทุกคน ลิ้นจี่พันธุ์จักรพรรดินะเนี่ย ว้าว
ส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีหน้าที่นำลิ้นจี่ออกจากต้นค่ะ นี่เลย
รู้สึกดีมากเลยทุกคน นี่ นี่ ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ที่เขาเก็บได้ โอ้โห จากคลิปที่แล้วนะคะ เห็นลิ้นจี่แค่ต้นเดียว คลิปนี้มาเป็นสวนเลย
ก่อนไปนะคะ ปอก็ขอถ่ายรูปกับต้นลิ้นจี่ซะหน่อยนะคะ นานๆทีจะได้เห็น พอเขาตัดเสร็จเขาก็จะเอาไปวางไว้ตรงนี้เลยค่ะ
<laughs> นี่ค่ะ คุณป้าเอามาให้กิน <laughs> เฮ้ โอ้
เดินทางกันต่อค่ะ เข้าไปยังหมู่บ้านด้านในต่อนะคะ วิวบรรยากาศหมู่บ้านด้านในก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ วิวสวยมาก เห็นภูเขาอยู่รำไรรำไรนะคะ จากกันไปด้วยวิวบรรยากาศบ้านสูนน้อยที่ปอนำมาฝากทุกๆคนนะคะ วิวสวยมากเลย รอชมต่อไปนะคะว่าแอร์ปอจะไปถ่ายที่ไหนอีก เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย